สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบต มื้อนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามข้างทางหลวงพี่น้อง <laughs> เป็นคอกของพ่อใดครับ
พ่อบรรจงครับ
พ่อบรรจงนะครับ
ครับ
แถวนี้บ้านหยังพ่อ
บ้านนาเรื่องครับ
บ้านนาเลือง
ตำบลโนนงาม
ตำบลโนนงาม
อำเภอปทุมราชครับ
ครับอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัด
ครับจังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญเนาะครับเนาะ
ครับผม
ที่บ่าวจูนบอกว่าอยู่ข้างทางหลวงบ่แม่นเด้พี่น้อง เฮือนอีพอเพิ่นอยู่ข้างทางเส้นปทุมราชอำนาจเนาะครับเนาะ
สามแยกม่วงโป้
สามแยกม่วงโป่หาง่ายง่ายนะครับโอ้ขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิงง่วงงามๆมื้อนี้นะครับงามอีหลีพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนสิพาเบิงมาเบิงแม่ใหญ่ก่อนครับ สีแดงองค์ตรงเลยพี่น้องแข้งขาใหญ่ครับเป็นลูกกระทบหรือว่าฮินดูบราซิลพอแบบนี้
ลูกกระทบครับ
เป็นลูกกระทบนะครับเนาะเพิ่นดึงหูมาแล้วเนาะ
ครับ
ดึงหูมาแล้วแต่ว่าเรื่องสีนี่ ว่ามันตกถังสีมาพี่น้องบ่มีหม่องแป้วเลย <laughs> ใหญ่ครับท้ายสูงประมาณร้อยร้อยหกสิบบวกลบนะพ่อเนาะ
ครับ
เครื่องงามนะครับโอ้ยแดดฟังนี่แดดบ่มีนะครับเครื่องงาม หางงามพี่น้องโค่นหางใหญ่เป็น งัวเฟรมดีเนาะพอเนาะ
ครับ
เป็นตะทรงลูกงามคัก
ครับ
นะครับแบบนี้ ที่บอกแน่นี่บ่เป็นหยังเด้พี่น้องเพราะว่าบ่าวจูนเห็นลูกสาวเพิ่นแล้ว ก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิฮักนำบ่อุตว่าบ่าวจูนนี่เบิดใจแล้วตอนนี้ฮักลูกสาวเพิ่น <laughs> กำลังเว้าอยู่ว่านั่น สิเอาไอ้ จังได๋นอครับลูกสาวเพิ่นนี่ว่าซั่น <laughs> โอ้สุดยอดงัวแม่นี่ได้ลูกจักโตแล้วพ่อ
สามค่าทองครับ
ลูกสามค่าท้อง
ครับ
สามนี่คือตัวใดตัวนี้อยู่บ่
ครับครับ ซุปเปอร์เอก
ซุปเปอร์เอ็กพี่น้องโอ้ยบ่าวจูนประทับใจแห้งครับใบผสมซุปเปอร์เอ็กนี่ บ่คือไผพอเพิ่นรอแห้งนะครับรอพร้อมมีหลอดนะพ่อเนาะหลอดสีส้มๆนะครับผสมเมื่อวันที่
ครับ
อ่าเท่าไหร่นี่ยี่สิบเอ็ดมิถุนาบ่
ครับครับ
ยี่สิบเอ็ดมิถุนาหกสามพี่น้องอาจสิบ่เห็นนะครับตรงซื้อสีเดียวกันกำหนดคลอดสงกรานต์ปีหน้านะพ่อเนาะ
ครับ
มิถุนากรกฎา เดือนเดือนหนึ่ง แม่นบ่
เดือน ครับเดือนกว่าแล้วครับเดือนกว่าแล้ว
เดือนกับอีกจักมือนะครับ
ครับ
พี่น้องไล่เอาโหลดเพราะว่าบ่าวจูนตกเหล็ก <laughs> โอ้ยสุดยอดครับแข้งขางามนะครับคลิปหูดำออกโบดโอ้ยหน้าสวยครับแม่นี่ให้เบิ่งทางเดียวเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นหยังหน่อยครับแดดบ่มีฟังผุนครับไปมันก็สิมืดนะครับ งัวเพิ่นสีแดงองค์ตรงเลยครับ ลำโตยาว เรื่องกระชับพี่น้อง เล็บงามบ่พอ
เล็บงามครับเล็บงาม
ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะ
บอบอครับบอนุ่มจี
ง่วงหูง่วงหูพร้อม
ครับครับ
นมซีโอ้นมซีเต่างามเลยพี่น้องโอ้ย
โอ้พร้อม
เห็นนมงัวแม่นี่แหละเป็นตะดูดแห้ง <laughs> นมเพิ่นงามหลาย นี่คือ อ่าโตแม่ ลูกอยู่ไสบ้านพ่อ
นี่ครับลูก
อ่าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งลูกกันพี่น้อง เอ้ย แม่นงัวน้อยหรือหมูนี่ <laughs> เอาให้เพิ่นกินหญ้าโลดพ่อบ่เป็นหยังให้เพิ่นกินหญ้าโลดครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งเบิ่งให้มันถึกแดด
ครับ
ว่าแม่แม่ว่าแดงแล้ว เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกแดงกว่าอีก แดงจนซ้ำแบบ โอ้จะสิวางไหนกาแฟขัวเลยล่ะพี่น้องโอ้ยหนังหนาย่นตุ๊บเลยครับ ย่นหนางามนะครับดึงหูมาแล้วเพิ่นเฮ็ดเขาบ่พอเลย
ครับครับ
อ้าวผัดย่านกันสบบานนี่
แต่งเขาให้เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> บางหันก็ยังกอดกันอยู่ลูก <laughs> เฮ็ดเขามาเรียบร้อยแล้วนะครับแข้งขางามออกโบดพร้อมนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ขวัญอยู่หมองนั่งทับหลังเปเลดเฟพี่น้องเพิ่นได้ยักเดือนเหรอคือพ่อ
ได้หกเดือนกว่าเลยมั้งครับนี่
ง่วงหกเดือนพี่น้องอู้ยงามแห้งครับ
ครับ
หกเดือนลูกไผนี่ง่วแม่นี่
ลูกซีไว้ครับ
ลูกซีไว้
ครับ
มีใบบอพอ
มีใบครับ มีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวจูนสิขออนุญาตเบิ่งใบเพิ่นนิดนึงนะครับ
ครับ
อ่านี่คือใบเกิดเพิ่นพี่น้อง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เอออ๋ออยู่ฝั่งนี้พี่น้องหลอดเมื่อกี้บ่าวจูนหาบ่พอหลอดเป็นสีฟ้านะครับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก คลอด หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามแม่นบ่พอคลอดเดือนกุมภาแม่นบ่ ประมาณนั้นเนาะ
ครับครับ
กุมภา หกเดือน แม่นบ่พอ
ครับ
งัวประมาณหกเดือน
ครับผม
งัวประมาณหกเดือนพี่น้องโอ้ยหนังหนา หนาอีหลีพี่น้องเบิ่งที่เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวจูนกำให้เบิ่งพูดนะ <laughs> หนังหนาย่นตุ๊บเลยครับเรื่องกระชับงามนะครับเนาะแข้งขางามพี่น้องเล็บงามอวยสวยลูกซีวายศูนย์เก้าหก โอ้ยสุดยอดนะครับอัน ถ้าบ่าวจูนอุ้มขึ้นรถเมื่อบ้านให้บ่เนี่ย <laughs> นอกตรงนะครับข้อย่นตุ๊บเลยพี่น้องอู้อาจจะบ่เห็นชัดเลยครับเด้ออ่าอันให้เพื่อนยืนขวางแดดนิดนึงเดี๋ยวบ่พอหันหันหน้าทางนี้เดี๋ยวบ่ครับ อ่าดึงนิดนึงนะครับอ้าวนี่อีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งใจเย็นเด้อครับโอ้ยนี่สุดยอดเลยนะครับลูกซีวายศูนย์เก้าหก ย่นตุ๊บเลยพี่น้องโอ้ยงามแห้ง นี่คือลูกของแม่บางหันเนาะครับเนาะ
ครับ
โคมนี่พอเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามสิบเก้าครับสามแสนเก้า
สามแสนเก้าหมื่นบาท
เก้าหมื่นครับผม
ราคาราคาห้อง
ราคาห้องครับ
เอาไปต่อ
ครับผม
โอ้ พอเพิ่นว่าสิลดให้หลายเด้อพี่น้องมาต่อเอาหลายๆ
หลายครับรถได้หลายครับรถได้หลายอยู่
ลดให้หลายๆเลย
ครับ
เออเปิดไว้
เปิดเปิดครับ
เออ
เปิด
เปิดเปิดไว้นี่ละ <laughs> ให้มาทอเอา
ครับ
<laughs> ลดให้แน่นอน
ครับผม
ลดให้หลายพร้อม
รถได้หลายพร้อม
โอ้ ลดให้หลายพร้อมส่งฮอดห้อง
ส่งฮอดบ้านเลย
<laughs> สุดยอดนะครับพี่น้องบ่าวจูนจักสีบรรยายว่าจังไดอีกครับข้อสร้างงามเนาะพ่อเนาะสมบูรณ์แบบเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผม
ลูกสาวนี่สมบูรณ์แบบครับ
บ่มีหม่องพิวหม่องแต้มเลย
อ่า บ่มีหมองผิวเลยครับลูกซีว่ายแม่นี่อุ้ย แม่เพิ่นเก่งเนาะ
ครับแม่เก่งครับ
ทรงลูกงามแห้งนะครับ
ลูกโตเอื้อยมันนั่นก็เป็นตัวแม่ครับ เขาขายไปแสนแปด
ตัว โอ้ยสุดยอด
ครับ ตัวแม่คือกัน ขายไปสิบแปด
มานี่ อ่าถามเป็นอันนี้เนี่ยพ่ออยากหู้ถ้าพ่อสิแบ่งแบ่งลูกแบ่งบ่นี่แยกบ่
บ่แยกครับ
บ่แยกเนาะ
ครับครับผมมันต้องไปเป็นโคมนะครับไปเป็นครูเลย
ไปเป็นโคม โอ
มันยังกินน้มอยู่
อ๋อยังกินนมอยู่
<laughs> ครับผมครับ
เออบ่อยากบ่อยากพากเพิ่น
ครับ
แต่ว่าก็สิเริ่มห่างนมแล้วมั้งเนาะ
ครับครับครับ
เริ่มห่างแล้วเพราะว่าโง่หกเดือนแล้ว
แมนแมนครับแมน
นางนาซาใหญ่พี่น้องโอ้ จักสีบรรยายว่าแนวใดครับงาม งามสุดๆเลยล่ะแม่นี่ <laughs> ราคากะงามแห้งนะพอเนาะ
ครับ
สามแสนเก้าหมื่นบาท
ครับผม
นี่ราคาห้องนะครับสิบ่ได้อยู่ว่าสามกลางๆสิบ่ได้อีพอเพิ่นสิลดให้อยู่บ่
ว้ายบ่ยันพ่อได้อยู่บ่
<laughs>
มาคุยกันตะกอนครับ
มาคุยกันอันพ่อพ่อมากินอีหยังเนาะ
ครับผม เออน้ำส้มน้ำแสวไปสั่นแล้วครับ
<laughs> โอ้อันลี่กินสี่จักกลมบ่
อืม
เดี๋ยวบ่าวจูนสิซื้อมาเลย <laughs> สามแสนเก้าหมื่นบาทพี่น้องราคาห้องนะครับเนาะมาต่อเอา
ครับผม ครับ
เอออยากได้ถือกระต่อสักสามแสนนะพอเนาะเดี๋ยวพอสิลดให้ <laughs> อันว่าเข่าคายจะคล้องไหวได้พี่น้อง
ครับมาคุยกันครับ คุยกันครับ
<laughs> มักน้ำเพลินนะครับโอ้งามพี่น้องงามเอาเอาเดี๋ยวใจบ่าวจูนสิขาก่อนไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ อ่าพุ่นอีกแม่หนึ่งพี่น้อง สุดยอดเลยครับยืนจึ้งพึ่งคือกันบ่น้อยหนากับสาวนี่อันนี้น่าสิเป็นเอื้อยเพิ่นเนาะรุ่นรุ่นเอื้อย
รุ่นเรื่อยครับรุ่นเรื่อย
รุ่นเอื้อยครับแม่นี่รุ่นเอื้อยท้ายสูงประมาณร้อย
สี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะบวกลบ
ครับ ครับ
นะครับอาจจะสามสิบไปปลายนะพอเนาะแต่ว่างามแห้งพี่น้องหนังหนาซายใหญ่
ครับ
อู้กลมคูรู นี่คือเขานี่เพิ่นเฮ็ดมาแล้วหรือว่า
ครับครับเขาเห็นมาเลยครับ
เขาเฮ็ดบ่แม่นโหลนธรรมชาติเนาะ
บอครับบอ
หน้างามพี่น้องหนังงามขีบหูดำออกโบดแข้งขาเทียงทีลี่ครับ
ขาใหญ่ครับงัวตัวนี้
ขาใหญ่
หนอกใหญ่พร้อมหนอกหนา
จักเดือนละพ่องัว
งัวตัวนี้ประมาณปีห้าเดือนครับ
ปีห้าเดือน
ครับ
โอ้ย ตัวเมียพร้อมพี่น้องงามครับพ่วงหางงามยาวเลยครับ
อ่า
โค่นหางใหญ่เครื่องงามพี่น้อง ท้ายนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นบราห์มันเลือดสูงนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นบราห์มันเลือดสูง ถ้ามัน ถ้าอยู่ในบ่จะอยู่ในฟาร์มดอกถ้าคอกอีพ่อนี่ตีตีเบอร์เนาะ
ครับ
เออตัวพี่ตัวน้องมาเลือดร้อยกะกะเสือ <laughs>
ครับครับ
โอ้ยเลือดสูงเลยพี่น้องบราห์มันเลือดสูงงามกระลำโตยาวครับแข้งขางาม นมซี
นมซีครับนมซี
นมซีเต่านะครับพี่น้องอาจจะบ่เห็นมันอาจจะมืดนะครับหลังเปเลเฟสขวัญอยู่หมอง
ครับ ขวัญนี่ครับขวัญครับ
นั่งทับ ขวัญอยู่หมองนั่งทับโอ้ยพี่น้อง
ครับ
งามแห้งนะครับเพิ่นเป็นลูกของไผเหรอ
ลูกของหุดตันครับ
ใบหนี่แม่นบ่
ครับผม
เออ
ไปกระถือน้ำครับ
สิอ่านมาจังได๋ล่ะบาดนี้ <laughs> <laughs> แต่ว่ามีหลอดพี่น้อง
ครับมีหลอดครับมีหลอด
มีหลอดนะครับ หลอดของวิไลฟาร์ม อาร์ ซี เอช ศูนย์ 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 แปดหรือยังนี่ล่ะพี่น้องบ่าวจูนก็อ่านบ่ค่อยออกนะครับเพราะว่า
ถือน้ำครับ
อ๋อบ่แม่นเก้าเก้าเก้าทับหนึ่ง
ครับ
โอ้ซื้อพอเพิ่น
ครับ
อ่าเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งนะครับพี่น้อง ฮุตตัน บี ซี เอช เก้าเก้าเก้าทับหนึ่งวิไลฟาร์ม นะครับแต่ว่าใบนี้ เทิงขาด เทิงบ่เห็นตัวหนังสือแล้วพี่น้อง
ครับ
เออจังมาดูหม้ออ่านเอานะพ่อเนาะ
ครับ แต่ว่ากับใบมาน้ำมันนะครับ
<laughs> ใบไม้น้ำมันนะครับ
ครับผม
แท้แน่นอน
ครับผม
<laughs> บ่มีตัวเปิดไว้เท่าใดพ่อสาวนี่
เปิดไว้สามแสน ห่วยเปิดไว้
บ่แม่น
แสนสาม
เออ
แสนสามเก้าหมื่นเก้าพันครับ
เออ
แสนสาม
วังหันบอกบ่าวจูนว่าแสนสามกลัว
ครับ
มาเปิดสามแสนบ่าวจูนเฮ้อเลย
<laughs> เว้าผิดครับ
<laughs> สามแสนมันแม่พุ่น
ครับ
<laughs> แสนสามหมื่นเก้าพันราคาห้อง
เก้าพันครับผม ครับผม
ราคาห้องมองสิเอาก็สี่แสนสามนี่ละมั้งบ่าวจูนว่า
ครับครับครับมาคุยกันครับ มาคุยกันได้
มาคุยกันลูกสาวฮุตตันพี่น้อง
ครับ
อุ้ยงัวปีกับหาเดือนเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ประมาณปีเคืองพี่น้องอ้าวจักน้อยก็ขึ้นและล่ะอู้ยาว งามนะครับแม่นี่ เอาบ้านนี้ถ้าพี่น้องอยากได้งัวพอนี่โทรมาหาพอเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าศูนย์ห้า
ครับ
สามหกสี่สี่
ครับพอ
ครับพอบรรจงครับ
พอบรรจงนะครับอ่ะ
ครับปากทางม่วงโป้
แยกม่วงโป้
ครับแยกม่วงโป้
แยกม่วงโป้เส้นอ่าอำนาจปทุมราชนะพอเนาะ
ตำบล ครับครับครับ
ออกมาจากอำนาจประมาณยี่สิบ ยี่สิบกิโล
ได้ครับได้ยี่สิบกิโลพอดี
ประมาณยี่สิบกิโลประมาณยี่สิบเอ็ดนี่แหละพี่น้อง
ครับผม แมนแมนครับแมน
บ่าวจูนเบิงเบิงลักกิโลถ้าจำบ่ผิดนะครับน่าสิประมาณยี่สิบเอ็ดมาหอดแยกม่วงโป้พี่น้องพอถึงแยกปุ๊บนะครับ
ครับ
อ่าเฮือนอีพอเพิ่นอยู่อยู่สี่แยกเลยขวามือ
ครับ
มาหอดแยกก่อนจังเฮือนอีพอเพิ่นเด้ครับบ่แม่นเฮือนอีพอเพิ่นก่อนแยกถามมาจากอำนาจนะครับ
ครับ ครับ
อ่าสิเป็นเป็นเฮือนสั่นเดียวเนาะของงัวอยู่หลังบ้านพี่น้องอู้ยคอก
ครับผม
คอกบ้านๆครับ
คอกมันบ้าน
แต่ว่าราคางัวเคิงแสนไอ้เคิงล้าน
ครับ
<laughs> สุดยอดนะครับโอ้บ่าวจูนจักสิวางนะครับมักทุกโตอยู่นี่บ่าวจูนมักทุกโตนะครับเออ อ่าเดี๋ยวอาจสิได้กินน้ำเย็นๆก็อีพอเพิ่นซะหน่อยเดี๋ยวอาจสิถามพอเพิ่นอยู่ว่าพอมักกินลี่กินสีบ่ครับว่าสิถาม
ครับ
<laughs> ปะทาเพิ่นลดไฮไลท์ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอบคุณพอไอ้ยังก็เฮ้ยลืมสิอีกแล้ว
บรรจงครับ
พ่อบรรจง
ครับ
โอ้ว่าจิตใจอยู่ตะกับงัวตอนนี้บ่าวจูน <laughs> พ่อบรรจงเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวงามๆนะครับสามโตนี่นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับให้บ่าวจูนได้มีแห้งหาเลาะเบิ่งงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับพ่อ
ครับ ครับผมสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ